ครับสวัสดีครับ ผมมากับช่างโต้งนะครับ บ้านธาตุ <laughs> มาตกปลานะครับ ดูบ่อบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ่อ อันนี้เราจะตกแบบไม้ตายกันนะครับ ครับผมก็ใช้ขนมปัง เรามาดูกันใหม่นะครับ ทุ่น เริ่มเล่นแล้วนะครับ ไม่ได้ครับเหี่ยว <laughs> นะครับ เรามาดูกันตกไม้ตาย เก็บดูเล็ก เกี่ยวชิ้นด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์ โดยช่างโต้งบ้านธาตุนะครับ จับจีบนะครับ มาดูกันนะครับ งานตกสปิวแบบไม้ตาย ช่างโต้งบ้านธาตุ
เกี่ยวชิ้นเกี่ยวชิ้นดิ
อย่าลืมเกี่ยวชิ้นด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์ ก็เหยื่อก็มีเป็นขนมปัง ธรรมดาครับ
ธรรมชาติธรรมชาติครับบ่อธรรมชาติ สวยงาม
บรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ ก็เริ่มมีปลาเข้ามาเล่นแล้วนะครับ เล่นแล้วครับ โอเค
โอ้ตัวใหญ่สวยๆครับ
โอเคครับผมนี่ก็เป็นการตกไม้ตายง่ายๆนะครับก็ได้ตัว สวยๆสำหรับไทเลยสปิ๋วนะครับ